ทุย
สวัสดีครับ โอ้โหมาถุยเลยสวัสดีครับ ผม LocketDream TV นะครับ วันนี้มาอยู่กับกลุ่มพวกเราครับ System Gamer TV นะครับตบมือหนะครับ
โอ้
ครับขอเน้น ก่อนตามแนะนำคนแรกเลยครับอวตารชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อตวงนะครับ
มี channel ไหมครับ
ไม่มีครับทำเทิบเอ้ยทำคลิปกับพี่ปายอยู่อะ
ครับ คุณต่อไปครับ B Back Boy ครับ
ฮะผม
คุณเนี่ย
อ่า ครับครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบ็คครับผม
ชื่อ channel ครับ
อ๋อ <laughs> ชื่อเจนได้เหรอครับ
ครับ
อ่าBackKillLike ครับ
BackKillLike นะครับ แล้ว
จ้ะ
มีไอดอลไหมครับ ไอดอลที่ว่ามาทำคลิปอะครับ
ไอดอลผมมา ไอดอลไอดอล
รู้แล้ว
ฮะ
เออพี่ปายครับ
ก็น่า
ว่าไง
จะเป็น
ทำไมไม่ถามไอดอลผมด้วยครับ
ไอดอลตอนคือใคร
คือไอดอลของผมคือเอาไปทำชุดเกราะกันหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว
นั่นมันไอรอนครับ
<laughs> เอาละครับ ไอดอลก็ฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ
ฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับ แบ็คครับ
ก็น่าจะเป็นออมออม
ผมก่อนไหม
อ๋อแบ็คแบ็คแบ็ค
จ้ะจ้ะ
ไอดอลของแบ็คคือออมโอจีเกมเมอร์
ไม่ใช่ฮะ
เห็นปะ
เห็นออมออมอยู่
ก็น่าจะเป็นฮาร์ดล็อกเกอร์นะ
ฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับ
แล้วครับ
พี่เอ็กซ์นั่นเอง
ครับ ต่อไปครับเริ่มนพลิตบุญมีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝันครับ
ชื่อ channel ครับ
ในล็อกเก็ตครับ
ครับ มีไอดอลไหมครับ
ไม่มี
เอ้า ทำไมอ่ะ
ไม่สนใจ
จะเป็นไอดอลเองว่างั้น
ถูกต้อง
ฝันบอกกูจะเป็นไอรอนแมน
โอเค
เป้าหมายสูงสุด
โอเคครับ มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษครับขอโทษที
แล้วก็ System Gamer อีก 2-3 คนประมาณนั้น
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับถามตากล้องก่อนครับถามตากล้อง
ว่า
คุณชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปายครับ
อ๋อ channel
channel ชื่ออะไรครับ channel ชื่ออะไรครับ
LocketDream TV ครับ
อ๋อแล้วไอดอลเออไม่เออเออแล้วไอดอลคือใครครับ
ไอดอลเหรอครับไอดอลนะครับคิดก่อนแป๊บนึง
ไอดอลนะฮะ
ไอดอลนั่นคือ ไบอันครับ
ฮะ
โอ้โ
ไบรอันโอคอนเนอร์
ไม่ใช่
ห
ครับ
ไบรอัน
ไม่ใช่ไบอันไม่ใช่ไบอัน
ไปกลับบ้าน
ลอเบเกอร์ทีวีครับพี่ออยครับ
เอาล่ะ
แน่ใจ
ใช่ครับใช่ครับไปฟังใช่ครับ
นี่ อืม โอเคครับแล้วก็
อืม
ก็ถ่ายกันเท่านี้ครับแล้วก็สมาชิกคนอื่นน่าจะ
ตายไปแล้วครับนอนตายพุงอืดเลยครับ
ยัง
ป่าครับคนแรกคนนี้ครับเดี๋ยวลากให้เขาดูก่อนนะคนนี้ครับ ซ่าครับแบ็กเอ็งเจิลครับ นี่คือพีทล็อกครับ
มาริโจนะ
พีทล็อกนี่คนที่เกรียนชาวบ้านนั่นเองครับ
คุณคิดนะครับ
และเป็นคนที่เกรียนชาวบ้านมากกว่าครับคือไอ้ WEA ครับ
WEA เขาไม่อยู่นะครับ
มันใจกาย
ไม่อยู่นะครับ คือไอพีทล็อกเนี่ยครับชื่อ channel ของมันก็คือ บองกี้คิสนะครับเด็กโง่นั่นเองครับ
โอ้ เบลมากเลยครับเนี่ย
ใช่ครับบองกี้คิสเด็กโง่นั่นเองครับ
รักนั้นเด็กโง่
แล้วของคุณฟุกล่ะครับ
ของคุณฟุกกับแบ็กเอ็งเจิลครับ
จ้ะ
ของคุณฟุกมีคลิปเดียวคนดู20คน
กระปุย
<laughs> เอาเลยนะครับ วันนี้ผมมีคำถามมาถามพวกคุณ
เอาละ ไม่อยากตอบ
ครับผม
เอา ไอคนขัดคนแรกเลยไอฝัน
เห็นไหม
ต้องตอบคำถาม
อุ้ย
ถ้าเกิ
ถามมาครับ
ดแฟนแกมีสาวหัวนมแกจะทำไง
นะ
ถ้าเกิดแฟนแกมีสามหัวนมแกจะทำไงฝัน
กระปุย
ไม่ทำไง
ฮะในล็อกเก็ตทำไง
ไม่ทำไงครับ
เอา สามหัวนมนะเว้ย
เออได้ เฮ้ยอะไรนะ
อะไรนะติดสตันเนี่ย
เฮ้ยติดสตัน แฟนมีสามหัวนมจะทำไง
อ๋อได้ยินผิด
นึกได้ยินว่า
ได้ยินว่ามีสามคน
อ๋อ
โอ้ ขนลุกเลยนะ
โอ้โห
ตามไปอัน
คนแคนคนแคน stand up เลย
คนกันสไตล์ แล้วแบ็คครับ
อยาก
อะไรนะครับ
แบ็คคิดว่าไงถ้าเกิดแฟนคุณมีสามหัวนม
เอาไม่ให้หมดครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
จัดไปครับ
โอ้ย
อีไม่ได้
แล้วแฟนแบ็คอะ
แล้ว
สอง
แอปเปิลนะไม่ใช่
ปกติครับยังปกติอยู่
อ๋อยังปกติยัง
แอปเปิลนะ
ยังปกติครับยังปกติ
ปกติอ๋อ แล้วแฟนฝันนะ
โอ้ปกติครับเหมือนชาวบ้าน
โอ้ปกติ โอเคครับฟังเสียงรอๆมันไว้นะครับอีกไม่นานมันจะได้ออกคลิปกับพวกเราอีกเยอะเลย
บอกอะไรครับ
หลายคลิปครับ
อ๋อครับ
คือคน
ขอกักไว้ก่อนแล้วตัวถ้าเกิดแฟนคุณมีสามหัวนมคุณจะทำไง
โอเคครับ อ๋อผมก็ไม่แปลกใจครับผมมีหกหัวนม
เข้าใจ
โอ้โห
ครับ
ติดสตันอยู่แป๊บนึง
ผมมีหกหัวนมครับผมมีแค่ผมมีสามผมช่างหัวมันครับ
อ๋อ
โอ้ย
ผมมีมากกว่าครับอันนี้มีจริงๆนะไม่พูดเล่นนะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
มันเป็นจริงๆมันเป็นปานขาวๆอ่ะ
อ๋อ
อีกสี่นะ
อ๋อ
มันเป็นปานขาว
แต่พี่ว่าน้องคงจะไม่มีแฟนตั้งแต่แรกแล้วมั้ง
ๆมันก็ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องห่วง
เย็ดเด้เออสารหดเออขอบคุณมากครับ
งั้นก็ พวกเราคือเหล่า System Gamer นะครับ
เรา
พวกเราครับมี channel กันแต่ละคนแล้วนะครับ
ผมไม่มี
นะไอตัวไม่มีอยู่คนนึง งั้นก็ ผมก็ขอ ให้ คนเนี่ยมีคลิปดูกันเยอะๆมีคนดูกันเยอะๆนะครับ มีคนกด Subscribe
ครับ
อาจารย์
เยอะๆแล้วก็ขอให้เป็นคนดังในสังคมแต่ผมว่าไอ้
อาจารย์
funny น่าจะดังกว่าเพื่อน เดี๋ยวคอยดู
ไม่
เพราะว่าอะไรครับ
มันไม่เกี่ยวไอ้ปาย
เดี๋ยวมันจะดังกว่าเพื่อนไอ้ไนล็อกเก็ตเนี่ยจะดังกว่าเพื่อน คอยดูมันจะดังกว่าเพื่อน
ไ
อือฮึ
เฮ้ยในเต็มไม่ใช่เหรอ
ป
คงจะถามสินะครับว่าไอ้ funny มันคือใคร
ไป
นะฮะ
ครับ
เอา password เล่นเกม Minecraft มาหน่อยดิ
<laughs>
ขยับตัวไม่ได้
อ๋อ
อ๋อลืม login
มันต้อง พิมพ์ login เพื่อนมันต้องเขียน register เพื่อน
กูปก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 อยู่หลายรอบจังเลย
มันต้องเขียน register ตามด้วยรหัสแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยรหัสอีกที นะไปดูอ่ะ
ตามเรียนลานิก้าครับ
กดทับอ่ะ
ไหน
นั่นไงกดทับอ่ะ ดูที่ ในสกายอ่ะ
แล้วทับ register แล้วก็
เป็นวรรคแล้วก็ รหัส
โอเค
แกนั่นแหละรหัสอะไรก็ได้ตั้งไปเถอะ จำไม่ได้นะแล้วก็เว้นวรรคอีกทีตามด้วยรหัสอีกทีหนึ่ง ได้ไหม
รี เดี๋ยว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 
คุณคงสงสัยนะครับว่า funny คือใคร อยู่ในรายการวิดีโอรักวิดีโอเลิฟ part 2นั่นเอง
เออไม่ได้
<laughs> เชิญติดตามชมได้ครับในวิดีโอรักวิดีโอเลิฟ part 2ครับเขาหล่อใช่เล่นเลย
ไอ้บอย
ครับ
ไม่ได้
แน่ใจอ่ะ
เออ
โอเคนั้นฉันสมัครให้แกก็ได้อะ
โอ้โห
แกชื่ออะไรในเกมอ่ะ
จะรในก็
ในล็อกเก็ต
ในล็อกเก็ตเขียนไงวะพิมพ์มาให้หน่อยดิ
ไอ้โง่
ในล็อก
ไอ้โง่ไอ้โง่
จะรอกันอีกนานไหมครับ
ไหนว่ามันยังไม่เข้าเกมเลยนี่วะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว ไหนพิมพ์มาดิ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิ
ได้เลย
เปียเข้าแต่เดียว เรื่องมากนะเธอเนี่ย
อืม
อืม
โอเคครับงั้นก็ไว้ภายหลังแล้วกันครับเดี๋ยวทำให้ครับตัด โอเคครับกัดเพียงเท่านี้พอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
อิโบรี
โชค